เก้าห้าหกสมควรไหม
โอ้
ฮะ
จังใด มาจังใดล่ะแม่เก้าห้าหก
แม่เฮานี่เก้าเก้าสิบสามเนาะแม่เฮาเนาะ
อื
ครับผม
ม
อืมเฮาเลยขึ้น
อืม
เลยขึ้นเก้าสี่หก
อืม
อื
โอ
ม
อืม้แม่เฮาน่ะ
อืม
อ๋อ วันเพิ่นสวรรค์บัดนี่
อืม
มันเป็นสองสี่เนาะ
ครับผม
อืม
อืมเป็นสองสี่สองห้าเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงสองสาม
อืม
นะหนึ่งสองสามห้าสี่หก
อื
อ๋อ
ม
อันที่ไว้ ไว้ให้ตักตาอ่าต่องวดอีกได้แม่เป็นจังได
ต้องงวดนี่บ่
อืม
ครับผม อืม บ่เขา บ่มีแนวมาย่ำมาหยังบ่อนภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
มาอยู่เพิ่นมาอยู่
อืม
หุ่นย่างเรียบเรียบเพิ่นโตแดงครึ่งไป
โอ้โห
อืม
นั่งสมาธิ ผู้ใส่เด้มันย่างเพิ่นหมาหอนโวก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 ขึ้น
โอ้
มึงหอนเนี่ยหยังมึงอยู่มึงก็สิเศร้าอีหยังมึงสะดอกเขาหน่อยว่า
อ่ะ
เออ
กูนั่งสมาธิอยู่นี่มึงก็บ่เห็นบ่สะดอกมาหอนบ่หอนวูกโวกก็ดอกย่างมาสู่น่ะย่างสโลมาแดงๆ
โอ้ โอ
ป๊
ผู้ใส่
้
าดโต
แดงๆเป็นหุ่นงามอีดีเด้
โตโต
ครับ
โอ้
แดงจึงครึ่ง
แดงเจียงคืนใส่เสียทั้งตัวแดงคืนเลย
โอ
โอ
แต่ว่า
้
้
มีแต่เสียแดงผ้าแดงพัดหัวมาพร้อม
อืม เออ
โอ
หัวยม้มาบานมาหยังน้องสะดอก
โอ้โหโยมพยาบาลบุตรี
หมดบ่ว่าแล้วมัดแดงๆไอ้ย่างเรื่อยเรื่อยไว้พุ่นน่ะบ่เขามาใกล้เฮาเด้แต่ว่าเฮากับมึงยืนมึงในสมาธิเฮาเนาะ
อ่า ครับผม
ครับ
มาก็หอนวู้ มันอยู่ผู้เดียวมันเหงาเนาะ
อ่า
อืม
แต่เฮาก็บ่เหงาดอกว่าเฮาสบายใจ
โอ
อืม้
มันหอนมึงหอนได้ยังสองมือแล้วกาก็มาห้องอยู่นี่กากากาอยู่เนี่ย
โอ
อืม
เอาห้องยังอีหล่ะห้องยังสะดอกมายังล่ะผิดสังเกตอีหยังลูกสะดอก
้ อืม โอ
เอากาดำมาห้องอยู่นี่มือหนึ่งสองมือ
้ อ่า
อืม
บ้านนี้หมาหอนอยู่นี่เมื่อคืนนี่เห็นนั่งสมาธินั่งเบิ่งกันนะสะดอกนั่งขึ้น
อ่ะ
อืม
นั่งเบิ่งกับโตแดงจึงคืนย่างยง ยงสโลมา
โอ้
เรื่องจริงเลยบอกให้ฟังเลย
โตแดงจึงครึ่งเลย
ครับผม
แดงจึงคืนเลยแต่ตอนรูปรอยังนม
อืม
อืมลงมาหยังกับบ่ฮู้ อ๋อซี่ก็เห็นเดินสโลมาไวไวมาหันมาก็หอนบาดนี่
อืม
หยังน้อซี่กับแปลบ่ถูกเนาะ
อืม
อืมแปลบ่แปลบ่ได้แปลบ่ถูกอะนะว่าเป็น
อื
อืม
หยังเพิ่นมาจั่งใดแบบใดเพิ่น
ม
ครับ
มา ลงมา
อืม
เหยียบโลกบ่หรือจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้
อืม
อืม
นำเพิ่นแต่ว่าเฮาก็เห็นอยู่ในสมาธินี่นั่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่ก็พุทโธพุทโธแล้วก็เลื่อยมา
ครับ
อื
เลื่อยมาหมาหอนขึ้นมาเลยบักนั้นบักอ้วนละ
ม อืม
อืม
หอนสองเที่ยมันย่านเฮาด่ามัน
อืม
ครับ
มื้อคืนที่หนึ่งมันหอนหลาย
อืม
หอนสี่ห้าเที่ยพุ่น
อืม
โอ้
มึงสิหอนหยังก็ดอเที่ยบักหามซั่นดอก
อืม
อืม
เออหอนคักหอนแน่ลูกรู้ละละ ก็เลยนั่งเบิ่งคืนที่สองบัดมันหอนสองเที่ย
อืม อืม
ครับ
มันหอนหยังน้อสองเที่ยว่าซั่นก็นั่งเบิ่งแล้วย่างไล่ไล่มาสุดแดง้
โอ
ชุดแดง
เสียแดง
ป้าตัว
เพิ่นลงมาผู้หนึ่งอ่าเพิ่นลงมาแล้ว
อืม
อืม
อ๋อก็สิก็ว่าเพิ่นมั่งมาแล้วสาธุเลยว่าจั่งซี้
อ
ครับ
ื
อ่า
ม
อืม
หมายความว่าจั่งใดสิก็บ่ฮู้ดอกหมายเอาเองเด้อ
อ
ครับ
เพิ่นก็สิออืกเน็ตให้เบิ่งอยู่ดอกว่าเป็นจั่ง
ม
อืม
ใดมาหาซี่นี่มีความข้องใจว่าติ
อืม อ่า
อืม ครับผม
เป็นจังไดแม่เป็นจังไดโค้งสุดท้าย
อืม
เก้าสามหก
โอ้โฮ
โอ้
หางเดียวเลย
เก้าสามหกนี่เนาะ
ครับ
อื
เป็นหยังวะติบาทนี่เก้าสามหกบาทนี่
ม อืม
ผู้มาแม่ก็ให้สองหาอยู่เนาะ
โอ้กุมารมาให้ยังสองหาคือเก่า
ครับ
อืมมันอยากกินน้ำแดงอยู่
โอ
ครับผ
้
แต่ว่าน้ำแดงกุมารนี่สิไปทุกที่เด้เป็นหลายมากที่เดียวกุมารลงมาเดียวเนี่ย
ม อืม
โอ
ครับ
้
มาสิงคนเฒ่ามาสิงคนหนุ่มบ่ว่าเขาเฮ็ดเอาบ่ว่าเด้บ่แม่นเด้
เออ
จังเขาน้อยเว้าจังซี่ก็บ่แม่นเขาน้อยเด้
อืม
ครับผม
เขาน้อยเว้าบ่มีอันนั่นดอกแต่ว่าเขาน้อยมีแนวพาเขาน้อยเว้า
โอ
เขาน้อยจั
้
อืม
งเว้า
อ
ครับ
เออคือจังสอนคนนี่เนาะ
ืม
อืม
เขาน้อยบ่สอนผู้ใดสอนเจ้าของยังบ่ได้อยู่ยังเว้าปกๆอยู่คือว่าสอนเจ้าของนี่ล่ะเว้าให้ฟัง
อืม ครับ
นะ
อืม
หนึ่งมะยุดหมายความว่าจังใด
อืม
สองมะกายหมายความว่าใดมะยุดอยู่หนึ่งสัจธรรมอยู่กลาง
อืม
มะยุดมะกายสัจธรรมอยู่ตรงกลาง
ครับ
นี่เด้อจะอยู่จังสี่สัจธรรมอ่ะ
ครับผม
แต่ว่ามาอยู่มาหยุดอยู่พี่
โอ้
มะกายอยู่ขอบเอาไปแปะเอา
อืม
อืม
คันแปะตัวนี้ได้บ้านเลี้ยงยังเหลี่ยมแน่นอน
โอ้
เฮาเสียสายกลางบ่เฮาเรียกเอาสายกลางเดี๋ยวนี้วุ่นวายมาก
อื
อืม
ม
สัจธรรมคืออะไรไปแปลเอาเพิ่นสิแปลมาให้เน็ตเลยเขาน้อยเว้าไปถึงนี่คือว่ามันสิ
ครับ
เป็น
ยงถึงเบิดเลยคำพูดเขาน้อยนะอืมมันบ่แม่นเขาน้อยพูดเด้เขาน้อยรู้ตัวอยู่การพูดอ่าเราพูดนี่ต้องระวังคำพูดด้วยใช่ไหม
อืม
ครับผม
ถ้าเราไม่ระวังคำพูดไม่มีสัจธรรมในใจ
อื
พูดออกสูงไม่ได้นะ
ม อืม
แม่นบ่
ครับ
อ่าที่บอกให้ฟังเด้อบัดคงจะถ่ายเด้อ
เอา
ครับผม
เจ้ามันมั่นใจเรื่องเรื่องอันนี้ครับบท
มาพี่น้องมา
ครับผม
อ่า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 
<laughs> มั่นใจเนาะ
ครับผม
เอ่อบอกไปเก้าสามหกมันบอกเลยค่ะนะ
ครับผม
ครับผม อ
เออืเก้าสามหกก็สี่สามหก
ม
อ่าเก้าสามหก
อืม
เก้าสามหกบาทเนี่ย
ครับผม
ครับ
เลขดีเนาะ
อืม
สิบอกทั้งสองตัวกุมารยังบ่เอาออกเด้
กุมารยังยังคือเก่า
โอ้
ยังคือเก่าเออยังยังคือเก่ากุมารเนี่ย
โอ้
กุมารสองหาเนี่ยบ่แม่
อืม
มะมะกระซิบบอกคือเก่าแม่บ่แม่
อืมยังคือเก่า อืม แต่แม่เฮานี่สวรรคตนี่เพิ่นยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบห้าครึ่งใช่ไหม
ครับ
เออ
อืม
อายุเพิ่นก็เก้าสามเนาะ
อืม อืม
อืมตัวนี้สิมาคือเก่าดิ
ตัวได้แม่
เก้าหกสามนี่สิมาคือเก่าดิ
โอ
เก้าหกสาม
เออ
้มาโค้งสุดท้ายเก้าหกสาม
นั่นล่ะสิมาคือเก่าอยู่
โอ
อืม้
ครับผม
อ๋อจังใดขันอยากหงเฮียงอย่าหลอกเด้อ
อืม
อย่าล็อกเลยตี
ทางคุณก็ได้โอ้อย่าหลอกเด้อ
โอ
เออ
อืม
บ่เสียเปรียบกันดอกอย่าหลอก
้ อืมอืมอืม
สร้างให้มันเหลี่ยมไปโลด
อื
อ่าคันเสียซี่นั่นน่ะ
มอืม
อันซี่ผู้นี้น่ะซื่อสัตย์ซื่อตรง
ครับ
เว้าซื่อๆโลดอ๋อคือว่าไปไสเนี่ยทำเพื่อครูบาอาจารย์ได้เบิดทุกคนได้เบิดทุกองค์ได้เบิดผู้ลูก
อืม อืม อ่า
อ่าแต่ว่าทำทำความดีเฮาน่ะไปสอบให้ก็ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ยซี่ก็รู้ตัวซี่อยู่แต่ไปคือหนึ่งคนมันบารมีทำหลายมันก็มีมารเนาะเขาบ่เข้าใจเฮาเฮาก็ฮักผู้คนเมตตาผู้คนคือว่าพ่อมากเสียถือว่าพ่อแม่นบ่ถือว่าแม่นบ่
อื ม ครับ
มาหาซี่โอไปหาแม่ซี่ก็น่าโค้งสุดท้าย
อืม
คือบ่แน่ใจนะมาดังโป่งว่าซั่นว่า
อืม อ่ามันดังโป้งแล้วหกเจ็ดแปดนะ
ครับผม อืม อืม
ตอนวัดหกเจ็ดแปดดังโป้งเลยพี่น้อง
อืม
เอามาโค้งสุดท้ายเก้า
บัดนี้บ่ดังเนี่ยเนี่ยเก้าสามหกนะคะ
หก สาม อ่า
อ๋อแต่กูมานนี่บ่นั่นคือเก่าเด้
กูมายังคือเก่าอยู่เป็นบ่แม่
คือเก่าอยู่
บ่มีเปลี่ยนแปลง
เก้าห้าหกเก้าสามหก
โอ
อืม้
ห้าหกโมนี้ไปใส่เด้อ
หืม
หือ
อืม
ดังป่งนี่มันกระจายคือหยัง
โอ
โอ้
ริม้น้ำกลางน้ำ
อ่า
คือเป็นอย่างธุรกิจ
อืม
ริมน้ำจะเอาริมหรือเอากลาง
อืม
เออ
พ่อจะเรียกเอาไหมเอาริมหรือเอากลาง
อื
อืม
ม
พ่อเรียกเอาสายกลางใช่ไหม
อืม
เอาสายกลางลุยรอดถ้าสายริมมันหามันลื่นลงมาหาน้ำแห้งเฮ็ดไหนเนาะ
อืมแม่น
ครับ
บ่มีน้ำกิน
ครับ
โอ้
แล้วบ่เฮ็ดกระไดล้งมา
โอ อ้อ
แม่นแม่นครับ
ไม่บ่ล่ะ ต้องเฮ็ดกระไดต่อลองต่อลองต่อลอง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 คือยังพ่อเฮาลงมาหาเยี่ยมเยียนเฮาเนี่ยเพิ่นก็ลงกระไดมาเห็นบ่เฮาเห็นแล้วก็สาธุเพิ่นก็คอยลงมากระไดเห็นบ่
อืม ครับ อืม
นั่นล่ะอันเดียวเฮ็ดกระไดลงนี่เนี่ย
อืม
คือสายกลางเรายึดถือสายกลางเราจะเอาสายกลางเราสายขอบอันสินะอืม
อืม อื
เรียกเอา
ม
คันเอาสายกลางกินหมดจักเทื่อ
อืม
โอ้อัน
น้ำตรงกลางมันสิเบิดบ่
อืม
มันมันลึกเป็นบ่
ครับ
เฮาสิสูบขึ้นมามันก็เบิดเด้
อ
มันสิไหลออกืเรื่อยอะน้ำหยดนี่เนี่ยน้ำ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 ในใน
ม
อืม
ห้วยเนี่ยทั้ง
ครับผม
มันเป็นห้องน้อยๆเนี่ยแต่ว่ามันหนักใสใส
อ่า
ผู้ใดมากินมาอาบเนี่ยมาโลดน้ำน้องนี่นะอาบเนี่ยมันสิสบาย
อ
เก็บืไข่ก็บ่มีแต่ลองอาบดูก็บ่เสียพอลองลูบหัวดูก็บ่เสีย
ม อ
ครับ
เออื
ม
เนี่ยมันลงจังซี่ลงน้อยๆเนี่ย
อืม อืม
มันสิเป็นหมองเนี่ยมันสิน้ำใส
อ่า
ใสเออเนี่ยน้ำอันนี้นะ
อืม ครับผม
ตะลึกอยู่ดิเนี่ย
อืม อ่า
กันพอมาผมว่านั่งได้ดิ <laughs> ขนมมานั่ง
เออ
ขนมมานั่งได้กับพ่อมาเนี่ยขนมญาติอยู่เด้
ครับผม อืม
แต่ว่ากันนั่นแล้วมันตกไปตกหลายบักหลายโตนศาสตร์มันซะดอย
ก็ อื
เออครับผม
อืม น้องน้องไส้อันเพิ่นนะ
ม
ครับ
ไปตกหลายบักหลายนี่โตนศาสตร์มันซะดอก
อืม
ให้มันใหญ่แน่ลูกหลาเอาหยังวานมันน่ะขนมปังแน่กับเขาเนี่ย
ก็ สรุปแล้วกับบ่มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
เออประมาณนั่นแหละ อ่าเอาโค้งสุดท้ายเลยตัวนี้
อืม
ครับผม
อ่า
อ่าเก้าหกสาม
อืม โอ
อ่า
้
ห้าหกหกห้านะคะอ่าเอาไปเลยเดี๋ยวมาแรงดิจวดคาถาให้
อ่า
ครับผม
โอ้
คาถาหาลาบมันเยอะแยะ
สองหาเนี่ยของกุมารยังคือเก่า
คือเก่ากูมานน่ะยังหิวน้ำแดงยังเกย
โอ้ยเจ
ได้กินแล้วละ
ครับ
ได้กินแล้ว
อ่าครับ
อ้าว
ก็ซื้อให้กินแล้ว
ผมเนาะแคปหน้าจอพี่น้อง
ครับผม
อืม อันนั้นคงสุดท้ายตัวนี้ไปเลย
ครับ
อืม
ฟันธงเลยเนาะแม่เนาะ
เออ เออฟันฟันเลยอ่าอย่าล็อกกัน
เออ ครับผม ล็อกถืก
อืม
ล็อกต้องล็อกให้มันถืกกันบ่แม่
เออล็อกก็ล็อกให้มันถือจะสิล็อกกันบ่